แม่มะม่วงมาที่นี่แล้วมันไทยแล้ว ว้าวอยากรู้ว่าคือโรฮาจำได้แม่หรือเปล่า
โรฮาจำแม่ได้หรือเปล่า
เออ โรฮา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็ดแมงกอ
Fat Mango Channel ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมดีวารักรีสอร์ทแอนด์สปานะครับ
ค่ะโอ้ที่นี่เคยมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับช่วงที่เรากลับมากักตัวที่เมืองไทยเนี่ย
เออ
ก็คือจะมาพักที่นี่นะครับ
ชื่อจริงๆโอ้ยังไงเนี่ย
อยากไปเที่ยวแล้วทำไมถึงต้องมาที่นี่วันนี้ครับไหนคุณมะม่วงเล่าให้ฟังสิ
เคยมาที่นี่แล้วอ่ะก่อนหน้านี้มาจากเกาหลีกักตัวที่นี่แล้วค่ะแต่ว่ามาที่นี่อีกแล้วเพราะว่ารู้ไหมคะแม่มะม่วงมาที่นี่แล้วมันไทยแล้ว ว้าว ตอนเนี้ยแม่ถึง อยู่ที่โรงแรมอยู่ก็เลย เราว่ามารับแม่นะคะมาจากเกาหลีแล้วมันเป็นห่วงมากๆอ่ะมาได้ไหมคนเดียวยังไงเขาว่าพูดภาษาไทยไม่ได้พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายถึงแล้ว
โรฮาดีใจไหมครับโรฮาดีใจเยอะ
<laughs> โอเคแล้วค่ะ แม่มาที่นี่เพราะรู้ไหมคะคิดถึงโรฮานะคะไม่ใช่มะม่วง โรฮานะคะ
ตอนนี้ก็รอผล PCR อยู่นะครับว่าปลอดภัยไหมถ้าผลออกแล้วก็ออกไปได้แล้วก็กลับได้นะครับสิ่งที่อยากรู้วันนี้อยากรู้อะไรครับวันนี้
ใช่ อ๋อ ค่ะ
อยากรู้อะไรครับวันนี้
อยากรู้อะไร อยากรู้อะไรเกี่ยวกับ อยากรู้ว่าคือโรฮาจำได้แม่หรือเปล่า
โรฮาจำแม่ได้หรือเปล่า
เออ
แต่ตอนที่เจอผมเนี่ยก็ร้องไห้ใช่ไหม
ใช่
เลยอ่ะเลยอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว ลงไงลงไง
เออ โรฮา
กลัว
ก็เลยอยากรู้ว่าจะเหมือนกันไหมหรือว่าจะมีความรู้สึกยังไงนะครับแต่ที่แม่เขามาครั้งเนี่ยผมเนี่ยตื่นเต้นกว่าเขาอีกนะเพราะว่า
เอาจริง
อยากให้แม่เขามาช่วยเลี้ยงลูกมากเลยฮะผมจะได้แบบว่าไปไหนมาไหนได้
โอ้เข้าใจผิดละ
ไปออก
คุณไม่ได้แล้ว <laughs> ไปไหนไม่ได้เหมือนกันเลย
คือแม่มาก็ไม่ช่วยอะไร
ก็อยู่บ้านแหละไปไหนโควิดเยอะจะตาย
ผมจะไปทำธุระส่วนตัวไปทำงานไป
ไปไหนคะ ธุระ ทำงานออกกำลังกายได้ทำงานได้เอาอะไรอีก
หาเพื่อนได้
หาเพื่อนผู้หญิงหรือเปล่า
เพื่อนผู้ชาย
อยากได้เหรอ
เห็นอย่างนี้นะต่อหน้ากล้องนี่อยากตายเหรอแต่พอหลังกล้องนะเอายังไงไปจริงเหรอใช่ไหม
เดี๋ยวฉันอยากพูดไหมพูดได้นะจริง ทุกอย่างนะ
โอเคพาโรฮาไปเล่น
พูดได้ ดูดิดูดิดูดิเขาอ่ะโอ้
ไม่ใช่เขาบอกว่าที่โรงแรมเนี่ยมีที่ให้ลูกเล่นได้ เราเข้าไปให้โรฮาไปเล่นรอก่อนไม่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวหงุดหงิดเพราะช่วงนี้ต้องเล่นตลอดเวลาไง
โอเค อืม ใช่ขยับตัวตลอดแบบเนี้ย
โอ้ก็ให้เขาไปเล่นรอก่อนโอเคเข้าไปกัน
ไป
ใช่
อะไร
นกเกือบเหยียบ
กลัวเบียร์ป่ะ เออมุโตกลัว กลัวกลัว โอ้ อะไรอ่ะโอ้อะไรอ่ะโอ้
ปล่อยเขาเดินลงมา
เขาบอกไม่ไปแล้วอ่ะไม่ไปแล้วอ่ะกลัว
โอ้อะไรนะตื่นเต้นเลยนะฮะ
ไม่ใช่
โอ้
กลัวกลัวกลัว
กลัวกลัวกลัว ว้าว
สไลด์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 แม่โอ้กลัว 엄마ไม่เอา 엄마ไม่เอาอ๋อมีอะไรเขาบอกว่ามีอะไร ข้างหน้าข้างหน้ามีอะไร เนี่ย อะไรอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยกลัวกลัว อาป้าโอ้เรียกอาป้าฉับเลยอ่ะ มานี่มา
อะไรครับ
ไม่ใช่ว่าชูชูไม่ได้นะเนี่ยชูชูไม่ได้นะ
นั่งเฉยๆไม่ได้เหรอ
เออ
นั่งเฉยๆไม่ได้เหรอครับ นะอีดูวะ เคยนั่งด้วยกันตอนอยู่เกาหลีเลยจะต้องมานั่งด้วยกันวู้ วู้1 ขวบ 8 เดือนนะครับแต่ยังไม่ยอมใส่แมสเลยครับ พยายามแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จไม่รู้จะทำยังไงดี จุสไลเดอร์ go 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 กระโดด วู้ วู้
ว้าว
Come on! อ้าวเย่잘했어 엄마ไม่เอาเขาบอกว่า엄마ด้วย
อันนี้แม่คุณจะมาอยู่กี่เดือนนะครับแม่คุณอยู่ตลอดไปเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะเขาไม่เอาแล้วค่ะ
พูดกับกล้องสิครับ
เขามีสามีด้วยเข้าใจไหม
อ๋อคือ
ทิ้งไม่ได้โอ้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ คือแม่เขาเนี่ยมาคนเดียว แล้วแม่เขาเนี่ยพูดไทยก็ไม่ได้ พูดอังกฤษก็ไม่ได้ บินเดี่ยวมาแบบไม่รู้ว่าทุลักทุเลขนาดไหน เดี๋ยวต้องไปถามเขาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเนี่ยเอาลูกพลับแห้งมานะครับ มาจากเกาหลี จะเอามาฝากแม่ผมนะครับ โดนทางที่สนามบินจับด้วย เหมือนประมาณว่าลูกพลับแห้งเนี่ยจะเอาเข้ามาเมืองไทยเนี่ยต้องมีใบรับรองด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ปกติซื้อกลับมาเมืองไทยเนี่ยก็ไม่เคยโดนอะไร แต่ว่าถ้าใครนะครับไปเกาหลีซื้อพลับแห้งอะไรกลับมาก็ต้องมีใบรับรอง อาจจะเป็นใบสำแดงหรืออะไรสักอย่างครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ให้ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาสุ่มตรวจเจอมาเนี่ยเขาเหมือนว่าเขาจะไม่ให้ผ่านนะครับ จะถูกยึดไว้ก็ต้องระวังกันนะครับ เนี่ยไม่ได้เจอแม่มากี่เดือนแล้วครับ
เกือบ4 เดือนค่ะ
คิดถึงไหมครับ
คิดถึงค่ะ
ทำไมดู ไม่คิดถึงจริงๆเลย คิดถึงไหม
ดูดิทำอะไรอยู่
คิดถึงมากไหม
คิดถึงมากค่ะ
แล้วจะกลับเมื่อไหร่ครับ
แสดงว่าอยากรู้ว่า มะม่วงกลับเกาหลีเมื่อไหร่ใช่ปะ
ไม่ใช่ครับ
นิสัยนี่ดูดีนะคะเป็นทำอะไรนะคะเป็นทำอะไรอยู่
เจอแม่ปุ๊บกอดเลยไหม
ก็กอดได้แต่ว่าแม่น่าจะกอดรัวก่อน
คุณแม่จะอยู่นานแค่ไหนมาแม่มาครั้งนี้
ยังไม่ถึง1 เดือนค่ะ
ประมาณ1 เดือน ก็คือเดือนเมษาทั้งเดือนเลย ใครอยากให้แม่ของม่วงเนี่ยทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาบอก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ทำคลิปมาให้ดูกันนะครับ อยากจะให้ทำอาหาร อยากจะให้ไปเที่ยวที่ไหน อยากจะให้ดูวิธีการเลี้ยงโรฮาของแม่เขาก็เสนอให้เข้ามาได้นะครับ โรฮาเอามาจับ ฮานา
ฮะดู
เซ็ต
로아야.
엄마 마스크 벗어봐봐. 마스크.
마스크. 아이고 이러면.
안녕하세요.
어? 할머니 알잖아. 아, 일로 와.
เอ้า
그래.
할머니
할머니. 얼굴이 이렇게 조금해.
เขินเขิน
로아야?
할머 니
어부빠,
어 부
어부 빠,
아 부
바
어부빠.
어부바
아부바 아부바
할머니 어부바.
จำได้ไหมรู้ไม่รู้อ่ะ
อายอยู่อายอยู่
เอาป่ะ ลาป่ะ
จำได้
น่าจะจำได้แต่ว่ามันรู้สึกอายหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ
로아야. 할머니 간다.
로아야
할머니 간다.
로아야 할머니 간다 빨리 와.
빠이빠이.
빠이빠이.
아이고, 많이 컸다 우리로.
기억하는 것 같아?
어이구 어이구 어이구.
คนเยอะไหมบนเครื่องบินคนเยอะไหมครับ
아이 예뻐라.
엄마 비행기 안에 사람 많니?
빠이빠이. 아니 많지 않았어.
ไม่มีไม่เยอะ
아 거기는 한 5, 6명밖에 없었어.
อ๋อ
ตอนนี้นะครับใครที่
ไปไปอะไร
เดินทาง
아이고 오, 새.
เขาเริ่มเปิดประเทศกันแล้ว ใครที่ไปเกาหลีเนี่ย
할머니한테 가봐 빨리.
별로 안 덥네, 안 덥네.
ก็สามารถที่จะไปได้โดยไม่ต้องมีวีซ่าแล้วนะครับ ไม่ต้องกักตัวด้วยนะครับ
할머니 알잖아.
เหมือนต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์นะครับ
근데 얼굴이
ก็สามารถจะไปได้ ตอนนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปท่องเที่ยวที่เกาหลีกันนะครับ
거기서는 컸잖아. 조그만해 아주. 할머니 갖고
อย่างเมืองไทยก็ Test and Go ก็อาจจะ
아빠, 아빠,
เดินทาง สะดวกขึ้นแต่ค่าใช้จ่ายมันก็จะแพงขึ้น
엄마 할머니한테 와. 할머니한테 와봐.
ก็จะลำบากตรงนี้หน่อยครับผม
엄마 줄게.
할머니 뽀뽀. 할머니 뽀뽀. 할머니 뽀뽀.
뽀뽀.
โอ้
예뻐라.
ย
사랑해. 아, 예뻐라. 예쁘지.
아, 깜짝이야.
아, 예쁘다. 빠이빠이.
바이바이.
빠이빠이.
바이바이 อะไรมาจาก
빠이빠이.
เกาหลีไปไม่ได้อ๋ออาปา
빠이빠이. 빠이빠이.
บายบายอะไร 할머니เพิ่งมา 할머니 เพิ่งมาโอ้หนาว
ไป กินข้าวก่อน
โอเคโอเคโอเคไป
몰라. 이리 와.
아, 엄마 혼자 태국까지 왔는데 어땠어?
엄마가 이제 여행 많이 다녀가지고 자신 있게 올 수 있었는데 오랜만에 와서 그런가 좀 헷갈리고 좀 당황한 것도 있지.
แม่บอกว่าปกติไปเที่ยวบ่อยๆประเทศอื่นค่ะก็เลยมั่นใจแล้วอ่ะแต่มันไปเที่ยวมันนานแล้วอ่ะก็เลยซับซ้อนนิดนึง
คุณแม่เนี่ยคิดถึงคุณหรือว่าคิดถึงลูกมากกว่ากัน
진 솔직히 얘기해줘.
응.
내가 보고 싶었어, 로아가 보고 싶었어.
보고 싶은 건 노아가 뭐 진짜 보고 싶었고
เท่ากันใช่ไหม
그 건강 생각하는 거 딸 건강 많이 생각해.
아, แม่บอกว่าเป็นห่วงสุขภาพฉันมากกว่าแต่คิดถึงลูกมากกว่า 한국에 있을 때 로아 보고 싶을 때 어떻게 했어?
그거 동영상 계속 봤지.
어, คือดูอินสตาแกรมหรือ Facebook บ่อยๆวิดีโอค่ะ 여기 태국에 있는 동안 뭘 하고 싶은 건지 뭘 할 건지 뭐 계획 있나요?
아니 아직은 없고 로아하고만 있을 생각으로 왔지.
แค่อยู่กับโรฮา
จริงๆแล้วคือที่แม่
응.
ไม่มีอะไร
เข้ามาเนี่ยคือเขาก็อยากจะมาช่วยคุณมะม่วงเนี่ยดูแลโรฮาเพราะว่ามะม่วงเนี่ยเหนื่อยมากเขาเป็นคนที่ดูแลลูกแบบ
아, 물, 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 물 먹자.
เข้มงวดดูแลแบบถึงตัวตลอดก็เลยจะเหนื่อยเป็นพิเศษก็เลยสงสารมะม่วงก็เลยอยากจะมาช่วยดูแล แล้วก็คิดถึงโรฮาด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะพาแม่เขาเนี่ยไปเที่ยวทะเลที่เมืองไทยนะครับอยากจะรู้ว่าทะเลเมืองไทยแม่เขาจะชอบไหมนะครับอยากให้โรฮาอยู่เมืองไทยหรือเกาหลี
아, 로아
เรียนเนี่ยเรียนหนังสือ
어디에서 공부하는 게 나을 것 같아? 한국이 나을 건지 태국이 나을 건지.
모르겠어. 그 저기 뭐 노아가 좀 크면은 자기가 원하는 데가 있을 거 아니야. 내 엄마가 하고 싶다고 해서 하나?
คือแม่ไม่รู้รู้ว่าตัวขึ้นแล้วอะเลือกได้
본인이 원하는 대로 해야지.
แต่ตอนเด็กเลือกไม่ได้ไง เอางี้ดีกว่าถามแม่ว่าถ้าเกิดว่าโรฮาเรียนเมืองไทยเนี่ยปีละ1 ล้านกับเรียนที่เกาหลีปีหนึ่งไม่เสียตังค์เลย
แต่ว่า
เรียน
คุณรู้ไหม
<laughs> ยังถามไม่จบเลย
คุณน่ะต้องให้ฉัน1 ล้านเหมือนเดิม ก็อยู่เรียนเกาหลีก็คุณน่ะต้องให้ตังค์ไงเขาอะเรียนฟรีแต่เขาต้องใช้ อะไรซื้ออะไรบ้างมีตังค์ต้องมีตังค์เข้าใจไหม
อ๋อ ตอนนี้เราก็จะรออาหารจากทางโรงแรมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารน่ากินไหมครับ
บอกว่า 엄마 어때? 여기 호텔 엄마한테 서비스 어때 엄마?
서비스 너무 좋아.
너무 좋지? แม่บอกว่าดีมากเลยอะ
อ๋อที่โรงแรมนี้ดีมากใช่ไหมครับต้อนรับก็ดีด้วยใช่ไหม
มาที่ ใช่ใช่ ดูแลดีมาก
ครับ งั้นเชิญคุณลูกไปจ่ายตังค์ให้คุณแม่ด้วยครับ วันนี้เราก็ขอขอบคุณทางโรงแรมเนี่ยนะครับที่ดูแลฮาร์โมนีอย่างสบายเลยนะครับวันนี้
อืมขอบคุณมากค่ะขอบคุณด้วยค่ะ เข้าใจค่ะ
โรฮาอร่อยไหมครับดูดิ กินนานแล้วยังไม่หยุดเลยนะสำหรับวันนี้
할머니 먹어?
EP นี้ลาไปก่อน ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เราลาไปก่อนนะครับ Fat
แฟด แมงโก
Mango Channel บอกพักกินก่อนครับ
ชา
เย
เย้
예, 아우 잘했어 요.
้
บายบาย
바이바이.
บ๊ายบาย
อ่า